สวัสดีสวีดัส <laughs> วันนี้ลูกชายเขาอยากกินอันนี้ แม่ก็ไม่เคยกินหรอก ลองซื้อมาจากร้านไทย เจ้าของร้านบอกอร่อยมากเลย แกะมาก็จะมีสองเซต เดี๋ยวจะให้ดู หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ เซนี่เขาก็จะใส่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะคะ มันจะมีสองแพ็คก็คือสิบชิ้นอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสองถุงชิ้นอ่าแพ็คละชั้นละถุง อันนี้นึ่งแล้ว อันนี้กำลังจีเน่ง <laughs> สดเห็นไหมคะน่าจะอร่อยแหละ ไม่รู้อะแต่ลูกบอกว่ามันน่าจะมีผักเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาผักมาแก้มอาจารย์อันนี้คืออยู่ในครัวเวลาอยู่ในครัว ไม่ได้ทำงานจ้า เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างนอกดูข้างนอกนะ บ้านแม่นาก็จะรกๆนะต้นไม้เยอะ เพราะว่าต้นไม้จะอยู่ข้างนอกไม่ได้ต้องเอาหอบเข้ามาอยากให้ไปดูข้างนอกแดดดีมาก แดดแบบหน้าร้อนมาแล้วอะแต่ก็ยังแอบซ่อนความเย็นอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าหิมะยังไปไม่หมด มันยังเป็นน้ำแข็งนะคะ แดดมันก็จะส่องๆนะอ่ะนางตะวันมันส่อง อากาศก็ยังเย็นอยู่นะจ๊ะ ประมาณสิบเก้ายี่สิบองศาค่ะข้างนอก นี่มันก็จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้ที่ละลายเขาก็จะละลายที่เขาละลายแล้วเขาก็เป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเขาเป็นน้ำแข็งเสร็จเขาก็จะเป็นน้ำค่ะผู้ชม เย็นแล้วก็เย็นขยะอะไรมันปลิวมาไม่รู้กลางคืนก็จะมีลม บ้านก็จะรกประมาณนี้นะจ๊ะมาหน้าหนาว เดี๋ยวหน้าร้อนก็เคลียร์ <laughs> เย็นค่ะ เย็นค่ะทุกคน ขอเข้าบ้านก่อนนะคะนี่บ้านแม่นาก็จะรกๆอย่างนี้นะคะไมโครเวฟอันนี้ซื้อมาใหม่มันดังจะไปคืน ไม่รู้เมื่อไหร่จะไปคืน ห้องรับแขกก็แดดดีดีแดด แดดส่อง แดดส่อง แดดส่องแม่นาก็จะอยู่ส่วนมากจะอยู่ในครัวนี่ต้นไม้ไม่มีที่ไว้มันร่วงร่วงใบร่วงเต็มห้องเก็บของเปิดดูอาซาไว้รกค่ะรกยังไม่ได้ทำไม่ได้เก็บนะคะ หน้าหนาวก็จะเป็นอะไรรกๆเนี้ยค่ะ เรามาอยู่ในครัวกันดีกว่านะจ๊ะ มาดูอาหารก็เสียปิดไฟละ เดี๋ยวแม่นาก็จะอุ่นของเก่ากินนี่ที่ทำไว้เมื่อวาน จะอุ่นกินค่ะ วันนี้กินอีกมื้อหนึ่งผักยังมี เออ เดี๋ยวจะบอกข่าวดีนะจ๊ะ แม่นาจองตั๋วแล้วค่ะ จะได้กลับไทยแล้วนะจ๊ะ เร็วๆนี้เราเจอกันที่ประเทศไทยนะจ๊ะ ไปกินอาหารไทยอร่อยๆ ฝีมือพี่สาวฝีมือย่าฝีมือร้านอาหารที่ไทยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่นี่ทำกินเองไปก่อน แต่ขอบอกว่ากินเผ็ดไม่ได้แล้ว โอเค แม่นาก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเตรียมผักให้ลูกชายกิน ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า มันเป็นกุ้งห่อกุ้ง ข้างในนี่เป็นกุ้งนะ เดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้ นี่กุ้ง กิ้งไปกิ้งมา เปิดหน้ากุ้งดู เป็นกุ้ง ไม่รู้บอกแกะทำไมเนี่ย ชิมกันดิ อืม มันเหมือนอะไรนะ มันเหมือน มันเหมือนอะอะไรนะคะ กินก่อน มันก็เป็นแป้ง ห่อกุ้ง ต้องกินนี่เนี่ย รสชาติแบบไม่คือ รสชาติเป็นจีนๆ อืม โอเคแค่นี้จ้ะ รสชาติบอกไม่ถูก บ๊ายบาย